สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผม <coughs> อันนี้ก็กำลังหาที่ล่ามช้างนะครับผม โอ้โหวัดกว่าจะเข้ามาถึงลึกมากครับผม เพราะว่าไปเข้าข้างหลังวัดครับ เป็นวัดป่าแบบ ติดภูเขาเลยนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นวัดที่กำลังสร้างใหม่เหมือนกันนะครับ มาถึงแล้วครับตรงนี้ นี่นะครับติดภูเขาเลยครับนี่ ดูภูเขาอยู่ฝั่งทางนั้นนะครับ ติดกันเลยนะครับเรา เราก็ขับรถเข้ามา ข้างๆภูเขาเลยครับผม เป็นถนนมาข้างๆภูเขาเลยครับโอ้โห สุดยอดเลยครับ <coughs> ออกเดินทางมาตั้งแต่ตีสองเลยครับผม นี่นะครับผม
ครับสวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family ศรีทับไทยครับเดินทางมาถึงแล้วครับเอาขับไปเลย ข้างในเลย
นี่ก็มากันสองหนุ่มนะครับผมสองหนุ่ม
เอาถอยเข้าไปได้ดีกว่านะ ถอยมานี่ดีกว่า ดินลมนะครับผม ก็ได้นะครับดินมันลม
แต่เราจะถอยไปไว้ที่ใหม่นะครับเพราะว่าตรงนี้มัน มันแคบนะครับผม
ถอยมาเลยถอยยาวมาเลย ยาวมายาวมา
มาแล้วครับ
เฮ้ย ยาวมา ยาวมายาวมา ใช่ใช่ ใช่เออยาวมา
เอ้ย
เอาเดินหน้าเดินหน้าไปด้วย
โอ้
พอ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 กันเอาลงนี่เอาสร้างลงกันสร้างลงกันอันตรายอันตราย
โอ้ เป็นไรเยอะ
เฮ้ยไอ้เจ๊งนั่นไอ้เจ๊งนี่เลย
เปิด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  คอยก็ลืมบอกเนาะ
โอ้โห
มองหันมันลมมันมองเดียวนั่นพี่มองพี่
ดูครับผม ต้องรีบเอาช้างลงก่อนครับ ดินมันทรุดลงเลยครับผมนี่
ปั๊ม ไอ้เจ๊งเจ๊งนี่ไอ้ทะเลไหน แนวไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 
โอ้อันตรายมากครับผม
เอาเอาตัวเอาตัวด้านนี้
ดินทรุดครับนี่
อันตรายมากเลยครับนี่
อ๋อนั่นก็ลืมบอกนะอันนี้ไม่ได้ไม่เดียวทั้งผม เงียนก็เดียว
เอาเอาตัวฟังที่ตะวันตกนี่ลงมาก่อน
เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ
เอา
นี่ครับโอ้โห
เอาไงมา
ทรุดลงไปเลยครับผม ครึ่งล้อเลยครับ
คนเดินหน้าไปคน
โอ้ อันตรายมากครับผม รถอาจจะคว่ำได้นะครับเพราะว่ามีช้างขนด้วยนะครับผมรถหนักนะครับ
โอ้นี่เดี๋ยวมองมองมันก้าวลงตินี่
เอามาไปอีกวะ
เอามาคนลงก่อน
คือบ่ตัวนั้นลงก่อน ตัวตัวมันเอียงไหม
มันเป็นไงครับเดี๋ยวผม
หนีไปพ่อยี่อ้วนหนีหาทางตั้งตื้อกิน เฮ้ย มันมันธรรมดาเด้อทั้งกับหัวกับหัวเด้อขึ้นกินน่ะ
โอ้รถเอียงแรงมากครับผม
ยับตัวเธอไอ้เธอยับตัวไอ้เธอยับตัวไอ้เธอ
<coughs>
ถ่ายเอาท่าทางลงรถด้วยนะ
โอ้ อันตรายมากครับผม แบบนี้
แน่นอนเถอะว่าลงเท้าลงหูหู
ต้องมีเอาช้างลงก่อนนะครับ ก็กลัวรถคว่ำรถอะไรนะครับผม
มันมันติใส่กดกดตัวเบานี่
รถเอาเขาไปไว้โน้นเสียงผมก็ได้แล้วครับ
แต่มันก็ย่านน้ำมาแก้หรอก
โน้นเสียงผมเอาไปไว้คุณก็ได้รถอ่ะ ผมไปบ่ได้อ้างนั้นเอาไป
ไปแล้วครับผมสิริมงคล ถอยลงได้ไหมพ่อ
ฮะ
ถอยลง
แล้วพออีกนะ
มาถอดโซ่ให้เขาหน่อยนี่
ต่อคะแนนได้ไหม
โอ้โห น่ากลัวมากครับผม
โอ้ระทึกมากเลยครับผม
ถอยมาดีสุดลงไปเลยครับ
ต่อเลยเราเกิดขึ้นพูดแล้วเนาะ
อาบน้ำเลยตัวสร้างแม่ต้องเล่นน้ำตัว
อายุเลยเนี่ย นี่กง เรื่อยเลยเนี่ยครับ ไปเอาไปกูดิมาไปกองเนาะ
มันเป็นดินดินสุดเลยนะครับผม
มากครับผม
แล้วรถน้ำหนักมันเยอะนะครับ มันก็สุดลงไปเลยครับ
ว่านี่ไปซิดเสากุ้งวาง
รถแคบเกินไปละมั้ง ค่อยๆนะจ๊ะ
แน่นอนแนววัดคุณเดี๋ยวมันเช้าหา คุณ
ค่อยจะก้าวอีกนิดก้าวอีกนิดค่ะคุกเข่า
เช้าหาแน่นอนเลย
สวยมากสวยมาก งามงามงามมากสวยมาก เอาก้าวก้าวอีกนิดโอเค โอ้โห
ครับ
โอ้วัดดีวัดดีวัดดี
จ้า
โอ้ ฝึกฝึกวัดดี โอ้สาธุ เฮ็ดเป็น
เจ้าที่เจ้าที่สาธุเจ้าที่มันล่วงอันนี้เลย
มามาอีกตัวเจ้า
โอ้อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศในวัดนะครับผม วัดวัดป่านะครับ <laughs>
ครับผมขอบคุณครับ
ตัวร้อนๆเห็นไหม กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
นะครับ เดี๋ยวสีรามสร้างไว้ก่อนเนาะ ครับ ต้นไม้ข้างนอกนี่รามได้บ่ครับนี่
เพิ่นวางสิล่ะ เจ้าของนาเพิ่นว่ามีต้นหนึ่งสร้างกินดีดีทั้งนี่นานาตรงนี้ล่ะ
อ๋อครับผม
แม่นต้นนี้หยังนึกบ่รู้จัก เจ้าของนาเพิ่นว่า
ผมก็
สร้างกินดีดีว่าซั่นนะ
โอ้รถจมครับผม
รถจมลงเลยครับ
อันตรายนะครับ เมื่อกี้ น้องจี
ครับต้องรีบเอาช้างลงก่อนครับ
เสียวมากเลยครับ ก็หวั่นว่า พลายงามกับ ทีมมงคลจะเป็นอันตรายนะครับผม
โอ้มาถึงก็ เกิด เหตุนาทีระทึกเลยครับผม
ผม
นี่ครับไอ้หนุ่มของเรา ดูครับดูการกินเขาครับ
ครับ
โอ้โห ดู
อ๋อได้ใช่ไหมครับ
ดูเสียงเคี้ยวเออคายออกทำไม
โอเคครับผม ครับ เดี๋ยวผูกสร้างไว้ก่อนเนาะ จะได้เอารถขึ้นได้เนาะบัดนี้ ต้องหารถไถมาลากแล้วผมว่า เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนให้ปัญหาทีหลัง เอาสร้างไปผูกก่อน นี่นาทีแล้วไง
สิบเอ็ดนาที
มันหลายเติบแล้วแหละมัน
อ่ะโอเคนะครับผม ถ่ายคลิปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe
นนท์หาพระอาจารย์หน่อยขอบคุณพระอาจารย์ครับที่ติดต่อทีมงานของเรามานะครับผม
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
เป็นงานแห่อะไรนะอาจารย์
งานแห่ใบตาตั้ง
แห่ใบตาตั้งนะครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มีหมู่บ้านอยู่บ่ครับนี่
นี่ บ้านในบ้านบ้าน
โอ้ให้มาจากคุณมาเนี่ยมันบ่
งาน
โอเคครับ
บาย